โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าจบอีกแล้วนะครับไปอีกหนึ่งดีลครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอย่างเป็นทางการนะครับพอล่าสุดครับสโมสรอัลฮิลาลนะครับประกาศเปิดตัวแข้งใหม่ครับสตาร์ดังครับอย่างด้านเนย์มาร์จูเนียร์ครับเป็นผู้เล่นใหม่ครับของสโมสรครับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับอย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องบอกเลยครับปิดตำนานนะครับหรือว่าปิดยุคสมัยเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก่อนหน้านี้ครับที่ย้ายไปซบทางด้านของสโมสรอันนาเซอร์ครับหรือแม้กระทั่งทางด้านของลีโอเนลเมสซี่ครับที่ย้ายไปทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ครับและล่าสุดครับทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ครับก็ย้ายตามรุ่นพี่ไปครับไปอยู่กับสโมสรอัลฮิลาลครับและทางด้านของเนย์มาร์เนี่ยจะได้อะไรตอบแทนบ้างครับเมื่อไปย้ายซบครับอยู่กับสโมสรอัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียครับเราไปดูดีกว่าครับก็เรียงตามไทม์ไลน์กันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ครับก่อนหน้านี้ครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวคนดังครับอย่างด้านฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ออกมารายงานนะครับว่าทางด้านของสโมสรนะครับในลีกซาอุดิอาระเบียครับอย่างด้านอัลฮิลาลครับได้บรรลุข้อตกลงครับคว้าตัวนะครับเนย์มาร์ไปร่วมทีมครับจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงครับคือต้นสังกัดเก่าของเขานั่นเองครับและล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ Official นะครับสโมสรอัลฮิลาลนะครับประกาศเปิดตัวแข้งใหม่ครับอย่างเป็นทางการแบบว่าโอ้โหก็ต้องบอกเลยครับยิ่งใหญ่มากครับสำหรับทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ครับเป็นผู้เล่นใหม่ครับป้ายแดงครับประจำสโมสรอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหก็ต้องบอกเลยครับอย่างเป็นทางการแล้วครับก็ต้องขอนะครับแสดงความยินดีครับกับแฟนบอลนะครับชาวซาอุดิอาระเบียกันด้วยแล้วกันนะครับที่จะได้เห็นนะครับ skill ชาวแซมบ้ารายนี้วัย 31 ปีครับไปโลดแล่นอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียครับและต้องบอกเลยครับว่าค่าตัวและสัญญาของเนย์มาร์เนี่ยแม่งไม่ธรรมดาจริงๆครับไปดูกันครับซึ่งสโมสรอัลฮิลาลนะครับจะเซ็นสัญญาครับกับแข้งใหม่อย่างเนย์มาร์จูเนียร์ครับยาวไปถึง 2 ปีครับด้วยค่าตัวราวๆนะครับ90 ล้านยูโรครับบวก add-on นะครับอีก 10 ล้านยูโรนั่นเองครับและต้องบอกเลยครับว่าค่าเหนื่อยครับของแข้งชาวแซมบ้าวัย 31 ปีรายนี้ครับอย่างด้านเนย์มาร์จูเนียร์ครับที่ได้จากสโมสรอัลฮิลาลครับแม่งไม่ธรรมดาจริงๆครับเตะบอล2 ปีนะครับบอกเลยครับว่าใช้ไม่หมดครับอยู่ได้ทั้งชาติครับ1ฤดูกาลนะครับทางด้านของเนย์มาร์ครับจะได้อยู่ที่ราวๆนะครับ300 ล้านดอลลาร์นะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับและอาจจะเพิ่มไปมากถึงนะครับ400 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับโอ้โหหนึ่งฤดูกาลเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเนย์มาร์อยู่ได้ทั้งชาติเลยครับสำหรับสตาร์ดังครับวัย 31 ปีรายนี้ครับและไม่พอแค่นั้นนะครับทางด้านสโมสรอัลฮิลาลครับจะมอบบ้านพักส่วนตัวหนึ่งหลังแบบว่ามาหือมาครับให้กับทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ครับเพิ่มเป็นอีกหนึ่งหลังครับพร้อมกับเครื่องบินส่วนตัวครับให้เนย์มาร์อีกหนึ่งลำนั่นเองครับยังไม่พอแค่นั้นนะครับอย่าพึ่งนะครับโอ้โหก็ต้องบอกเลยครับว่ามีโบนัสอีกนะครับสำหรับทางด้านของเนย์มาร์เนี่ยต่อ1เกมนะครับการแข่งขันนะครับถ้าพาสโมสรอัลฮิลาลชนะนะครับจะได้อยู่ที่ราวๆ 80,000 ยูโรต่อเกมนะครับและไม่พอแค่นั้นนะครับทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์นะครับจะได้นะครับพูดง่ายๆครับถ้าเขาโปรโมทประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับสโมสรอัลฮิลาลนะครับจะมอบนะครับ500,000นะครับยูโรนะครับต่อ1โพสต์ครับถ้าเนย์มาร์จูเนียร์นะครับโพสต์โปรโมทหรือว่า พูดง่ายๆโปรโมทประเทศซาอุดิอาระเบียครับให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักนั่นเองครับโอ้โหต้องบอกเลยครับเป็นดิวมะหือมาครับประจำค่ำคืนที่ผ่านมาจริงๆครับและเพื่อนนะครับว่ายินดีกับทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ครับไปร่วมสโมสรครับอัลฮิลาลหรือเปล่าครับโอ้โหต้องบอกเลยครับในสโมสรอัลฮิลาลนะครับถ้าผมจำได้ไม่ผิดก็จะมีทางด้านของเซอร์เกย์มิลินโควินซาเวครับทางด้านของลูเบนเนเวสนะครับที่ย้ายไปก่อนหน้านี้ครับรวมถึงถ้าผมจำได้ไม่ผิดนะน่าจะเป็นในด้านของคูลิเบอรี่หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสามแข้งแบบว่าที่ผมรู้จักเลยครับโอ้โหก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับสโมสรอัลฮิลาลครับที่คว้าตัวทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ไปร่วมทีมได้สำเร็จสุดท้ายนี้ครับก็ต้องบอกเลยครับปิดยุคสมัยเก่าแล้วนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับลีโอเนลเมสซี่ครับแล้วก็ทางด้านของเนย์มาร์นะครับโอ้โหแข้งที่ทุกคนเนี่ยจับตามองที่สุดในโลกนะครับตอนนี้ย้ายไปอยู่ก็แยกย้ายกันไปครับพูดง่ายๆครับมองหาอนาคตครับแล้วก็มองหาความลงตัวทุกอย่างครับของชีวิตนั่นเองครับก็ต้องบอกเลยนะว่ายุคเก่านะครับกำลังจะไปครับและยุคใหม่ครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับในวงการลูกหนังนะครับก็ต้องบอกเลยครับโอ้โหน่าเสียดายครับอย่างน้อยนะผมก็โชคดีคนหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นคนยุค 90 นะครับที่ทันดูคริสเตียโนโรนัลโดครับหรือแม้กระทั่งลีโอเนลเมสซี่ครับแล้วก็ทางด้านของเนย์มาร์ครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้นะครับไปเล่าสู่รุ่นหลานนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยให้ฟังกันได้นั่นเองครับและเพื่อนครับมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับดิวมหึมาครับในค่ำคืนเมื่อวานนี้ครับทางด้านของเนย์มาร์จูเนียร์ครับร่วมทีมครับกับสโมสรอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะก็ส่งหัวใจครับส่งคอมเมนต์นะครับเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆแล้วกันนะครับยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ครับฝากเพื่อนตั้งเป็นรายการโปรดแต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามหน้าช่องครับมีข่าวสารดีๆครับเกี่ยวกับวงการลูกหนังครับจะมารายงานให้ทราบสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับ